กราบสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันกับ AG Casino นะครับผมกับทุนที่เอามามากมายนะ 1,000 บาทนะจ๊ะ
Welcome to Baccarat.
เข้ามาในห้องแล้วก็ มีเวลา
You are on seat number 3.
แต่ไม่น่าจะทันแล้วล่ะอ่ะขอต้อนรับสู่ channel นักล่าเกมนะครับ channel ดีที่จะพาคุณไปล่าเงินรางวัลจากคาสิโนต่างๆนะจ๊ะเกมไหนดีเกมไหนแตกง่ายเกมไหนเหมาะกับการลงทุนเราจะพาท่านไปรู้จักดังนั้น
No more bets, please.
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาด
Player draw card.
แต่ถ้าหากอยากจะร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยนะจ๊ะ
Banker have 4. Player have 0.
@88union นะครับฝากไว้หน่อย
Banker win.
แม่เหนื่อยจริงเชียว
Place your bet, please. Good luck.
อ่ะ ตาแรกของเรา มา ไป banker เลยนะครับ 1,000 บาทหมดตัว
Bet successful.
นะครับแหมถ้าถูกก็เล่นต่อถ้าผิดก็พอซ้ำนี้แล้วกัน <laughs> ผิดจะไปเล่นยังไงล่ะ ผิดก็ต้องหยุดเล่นนะ
No more bets, please.
ครับอ่ะไม่มีการเดิมพันเพิ่มใช่เพราะว่าหมดตัวแล้วกับ 1,000 บาท มาเปิดไพ่ ฟิง โอ้โห9 แยก
Banker have 9.
เรียบร้อยนะ
Player have 5.
แม่ 9แต้มมาสวยเหลือเกินโอ้โหโชคดีโชคดีโชค
Banker win.
ดี
Place your bet, please. Good luck.
ต้องซ้ำต้องซ้ำ รอบนี้ มันต้องเน้นๆนะครับผม อ่ะ ไป เอ้ย กดผิดปะ โถเอ้ยโอ้โหย
No more bets, please.
บ้าบอกดไม่ทันนะครับเมื่อกี้จะใส่ banker ดันไปกดเสมอซะงั้น ไม่เป็นไรนะจ๊ะรอรอบต่อไป นะ
Banker have 6. Player have 7.
มา
Player win.
รอบนี้ต้อง
Place your bet, please.
เน้นๆ
Good luck.
เมื่อกี้ลงไม่ทันตานี้ต้องจัดแบบ เต็งๆให้ดู อ่ะไปเลยนะครับนี่หมดตัวไปเลยแล้วกันนะเมื่อกี้
Bet successful.
ไม่ทัน รอบนี้ต้องแบบ ทุ่มสุดตัวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
No more bets, please.
กด Subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา มาลุ้นกัน ฝั่งนู้น3ฝั่งเรา7ฝั่งนู้นจะมา
Player draw card.
3เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ2ไม้
Banker have 7.
บวกสวยๆนะครับผมนะ
Player have 3. Banker win.
ได้แล้วก็ต้อง เลิกนะครับผม
Place your bet, please.
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
Good luck.
ถ้าอยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยนะครับ @88union ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ